Son of Wood ที่สุดของไม้แบบช่างทุกทีมต้องเลือกใช้แล้ว ผมเอามา test อย่างหนักนะตอนนี้พูดภาษาบ้านๆคือต้อง ทนตีนทนมือนั่นเอง แบบพลาสติก Son of Wood เนี่ยเป็นพลาสติกที่ค่อนข้างดี มีคุณสมบัติที่ค่อนข้างเหนียวมาก ท่านดูนะครับ เราดัดโค้งได้ เขาให้ตัวยืดหยุ่นในการโยน รับแรงกระแทกอย่างดี รวมทั้งท่านมาดูนะครับ เขาจะมีรูสำหรับยึดน็อตหรือตีตะปู วิ่งเป็นเมนเหล็กให้เรียบร้อย ข้อดีของแบบพลาสติกที่เกิดขึ้นมาในวงการก่อสร้าง มันไม่บุบไม่ยุ่ยนะครับ แล้วก็ไม่เป็นสนิม หัวใจสำคัญของการเทคอนกรีตก็คือ เนื้อผิวต้องเรียบไม่เป็นสนิม และไม่เกิดรอยค้อนรอยบุบ ช่างทุกท่านก็ทราบดีอยู่แล้วว่าเวลาท่านเทคอนกรีต นอกจากท่านจะจี้ด้วยวายแล้วท่านก็ยังต้องเคาะถูกไหมฮะหน้างานบางที่ก็ไม่มีเครื่องจี้คอนกรีตท่านก็ต้องใช้ค้อนเคาะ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 แบบเราใช้ทุกวันทุกวันนะท่านดูเมื่อก่อนผมก็ซื้อแบบเหล็กมาใช้นะแล้วผมเคาะเคาะท่านเคาะดู เราใช้ไปประมาณปี 2 ปีท่านดูสภาพเนื้อเหล็กเนี่ยตอนใหม่ๆซื้อมาปีแรกมันจะเรียบมากผ่านการเคาะการเทคานเทเสาไปนานๆแบบนี้มันจะเกิดรอยค้อนเยอะมากแล้วท่านไม่สามารถซ่อมได้แล้วท่านต้องมา maintenance ทาสีทาอะไร ก็หลังๆมาผมไม่ค่อยได้ใช้แบบเหล็กเป็นการเช่าแบบพลาสติกในพื้นที่แต่ว่าตอนนี้ผมจะลงทุนละท่านอย่าลืมนะครับว่าท่านคิดราคาค่าไม้แบบต่อตารางเมตรไปเนี่ยท่านเอามาใช้ซ้ำแบบนี้ท่านก็เหลือส่วนต่างเงินทอนอันนี้พูดกันภาษาผู้รับเหมานะครับท่านเคาะไปเถอะท่าน แบบของท่านไม่ได้แตกไม่บิดเบี้ยวนี่คือคุณสมบัติเด่น ที่สำคัญน้ำหนักเขาเบากว่าแบบเหล็กประมาณเท่าตัวหนึ่ง ความบางก็บางกว่าเห็นไหมครับแบบเหล็กหนาถึง5เซนหรือ2นิ้วแต่นี่หนาประมาณ2เซนใช้งานไปเถอะท่าน มันทนทานมากๆนะครับเมื่อวานผมได้ลองเทคอนกรีตแบบไม่จี้วายผลลัพธ์ที่ได้ก็ดีจริงๆเนื้อแบบที่ค่อนข้างเรียบแล้วมันในตัวเนี่ยมันทำให้ชิ้นงานออกมาค่อนข้างดีคอนกรีตมันไหลง่ายนะครับเนื่องจากผิวสัมผัสเขาเรียบเงาแบบนี้แค่เราใช้ค้อนเคาะนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองนะครับแล้วก็แบบเวลาโดนค้อนเคาะก็ไม่มีรอยบุบรอยเบี้ยวด้วยก็สบายใจในเรื่องของแบบพลาสติกที่สำคัญนะครับเราไม่ต้องทาน้ำยาที่ไม้แบบหรือว่าทาน้ำมันเก่าทำให้ชิ้นงานออกมาเนี่ยดูสีเป็นธรรมชาติถ้าท่านจะเอาไปเข้าแบบทำปูนเปลือยก็สวยไปอีกแบบนี่เป็นตัวอย่างคานสเตดึงที่ผมจะเอาไปใช้ทำกำแพงกันดินซึ่งก็ได้ใช้จริงๆด้วยถ้าได้เนื้องานกำแพงกันดินที่มีลักษณะผิวแบบนี้ก็ลูกค้า happy อย่างแน่นอนนะครับนี่เป็นอีกส่วนหนึ่งก็คือตอม่อ precast ที่ผมได้หล่อไว้ที่จะเอาไปทำกำแพงกันดินเช่นกันเปิดกันสดๆพร้อมกันนะครับ เห็นไหมครับ ความเรียบเนียนเหลี่ยมคมที่ Son of Wood มีมาให้นะครับก็คือผิวที่งดงามแบบนี้ทำให้ท่านไม่ต้องได้ฉาบแต่งอะไรมากมายนะฮะหรือว่าท่านจะเอาไป skim coat นิดๆหน่อยๆงานของท่านก็จะประณีตอย่างแน่นอนแบบที่เราใช้เทเราไม่ได้ทาน้ำยาใดๆทั้งสิ้นนะครับก็คือเป็นเนื้อดิบๆแบบนี้เราใช้ได้เลยครั้งต่อไปท่านก็ทำความสะอาดเพียงนิดๆหน่อยๆแล้วก็ท่านก็ใช้ต่อได้ผมว่าใช้ได้หลายๆปีนะครับจะลงทุนก็คุ้มค่าจะปล่อยเช่าก็ได้เงินนะครับพาไปดูจุดที่เราได้เทด้วยแบบเหล็กเก่าเรานะครับมันสภาพเป็นยังไงให้ FC ได้ดูด้วยท่านจะเห็นว่าผิวเนี่ยแตกต่างกันมากตามดตาแมงนะครับรูฟองอากาศเยอะมากนี่คือผิวที่ค่อนข้างหยาบท่านเอาไปใช้งานอื่นๆเนี่ยท่านก็ต้องไปฉาบแต่ง จับเสียมฉาบอีกมันทำให้ท่านเสียเวลามากขึ้น ดังนั้น Son of Wood นะฮะคือตัวตอบโจทย์ที่จะทำให้ท่านประหยัดต้นทุนได้มาก ลดต้นทุนได้ถึง 90% ท่านเหลือเงินทอนเยอะแน่นอนนะครับ ใช้แล้วถอดโยนทิ้งนะครับ นี่คือคุณสมบัติเด่นของแบบพลาสติกเบาและก็แข็งแรงมากๆ เนื้อพลาสติกของเขานะครับ ใช้งานซ้ำได้หลาย ๆ ครั้งเนี่ยมันทำให้ลดมลภาวะต่อสิ่งแวดล้อม ท่านลองไปดูที่หลังบ้านรับเหมาของช่างทุกทีมดูนะครับเขาจะมีเศษไม้ไผ่ไม้แบบไม้อัดอยู่เยอะมาก ท่านรู้ไหมไม้แบบต่างๆ ที่เป็นไม้จริงเนี่ย เวลาเสร็จโปรเจกต์ทีนึงเอามากองนะครับ แล้วก็เผาทิ้ง ซึ่งลำบากมากๆนะครับ แล้วก็เกรงใจเพื่อนบ้านด้วย ก็ถือว่าเป็นมลภาวะ แต่สิ่งนี้นะครับพลาสติกต่างๆนะครับ เราสามารถไปรีไซเคิล reuse เอาไปใช้งานซ้ำได้อีกตลอดกาลนั่นเองนะครับ